สวัสดีครับ พี่น้องครับ ผมกำลัง ถ่ายทำ ดอก บานชื่นครับ ปลูกเอาไว้ข้างๆ ทางเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้าน อันนี้กำลังออกดอกสวยงามมากเลยครับ มีสีชมพู นะครับอันนี้สีชมพูนี่สีชมพู สีแดง สีแดงนะครับ อันนี้สีออกจะชมพู แดงชมพู อันนี้แดงส้ม อันนี้ชมพู สดนะครับ ชมพูสด อันนี้ โอ้สีออกส้มๆหน่อยนะครับ สีเหลืองก็มีนะครับนี่ครับสีเหลืองนี่ครับ สีเหลืองสวยงามเลยครับ สีเหลืองมีหลายสีนะครับมีหลายต้น สีเหลืองขาว เหลืองออก ขาวหน่อยนะครับ ท่าน สวยงามเลยครับ ต้นบานชื่นนะครับ ที่สีขาว ดอกทำท่า จะโรยแล้วนะครับออกก่อนเลย รุ่นแรกเลย สีส้ม อ๋อสวยงามมากครับนี่ปลูกเอาไว้บานชื่น บานชื่นชื่อสดชื่น สมชื่อเขาเลย อันนี้ต้นบานชื่นนะครับ งามมากเลยครับโอ้ เดี๋ยวจะไปถ่ายทำอีกข้างหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ จะออกเป็นสีอะไรบ้าง รู้สึกว่าตรงนี้ดกมากเลยนะครับออกดอกดกดกนะครับ สดชื่นจริงๆ สวัสดีครับพี่น้องครับ